สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่กันในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับผม โดยสัตว์เลี้ยงนะครับผมที่จะมาพูดก็จะเป็นเกี่ยวกับวิธีการหานะครับผมแล้วก็ใช้ยังไง แล้วก็แต่ละตัวมี skill อะไรบ้างนะครับผมก็จะมาอธิบายให้นะครับในคลิปนี้ โดยเรามาเริ่มกันที่ขั้นแรกเลยนะครับผมโดยวิธีการหาสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะมีดันสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับผมโดยจะเปิดที่เลเวล56 ครับ เมื่อเพื่อนๆเลเวล56 แล้วก็จะสามารถเข้าดันได้นะครับผมโดยดันนี้จะจำกัดอยู่ 1 ชั่วโมงต่อวันนะครับผมซึ่งเพื่อนๆถ้าออกจากดันแล้วก็เวลาก็จะหยุดนับให้นะครับ เราสามารถเข้ามาตีได้ตอนไหนก็ได้นะครับผม โดยข้อแนะนำของผมนะครับผมก่อนที่จะเข้ามาฟาร์มหาสัตว์เลี้ยงนะครับ แนะนำว่าให้ไปฟาร์มสมุดการ์ดให้ครบ 100 ก่อนนะครับผมค่อยมาฟาร์ม เพราะว่าในดันนี้ อันแรกนะครับผมที่เริ่มที่เวล56 นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ฟาร์มการ์ดมานะครับผมทางดันจะ drop ให้เป็น F ถึง E นะครับผมสมุดการ์ดที่ได้ ก็จะได้ rank ต่ำลงมาหน่อยนะครับผมเพราะว่าประมาณเวล56 นี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะไปฟาร์ม F ถึง D กันแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าจะฟาร์มสัตว์เลี้ยงก็แนะนำให้ฟาร์มหลังจากฟาร์มสมุดการ์ดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับผมว่าแต่ละตัวทำงานยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมโปลิงนะครับ โปลิงนะครับผมทุกๆ 30 วินะครับจะสร้างโล่ป้องกันความเสียหายนะครับผม ซึ่งโล่ที่สร้างขึ้นนะครับผมจะสามารถอยู่ได้ 10 วิครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลูกหมูนะครับผม เมื่อเราโจมตีนะครับผมก็จะมีโอกาสส่งลูกหมูออกไป stun นะครับ โดย skill ก็จะมี cooldown อยู่ที่ 15 วิ ตัวต่อมาก็จะเป็นไอซิดนะครับผม skill ของไอซิดจะเป็น passive นะครับผม โดยที่จะป้องกันธาตุมืดเพิ่มขึ้น 10%นะครับผม แล้วก็จะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีและพลังเวทนะครับผมทุกๆ 30 แต้มนะครับผมก็จะเพิ่มที่ 0.1%ครับ ส่วนตัวที่เหลือผมยังไม่มีตัวก็เลยยังไม่สามารถที่จะอ่าน skill ให้ได้นะครับผม
มาต่อกันที่สัตว์เลี้ยงสีม่วงนะครับผม ส่วนของสัตว์เลี้ยงสีม่วงนะครับผม แต่ละตัวก็จะคล้ายๆกับไอซิดเลยครับผมกันธาตุ 10%นะครับ จะมีต่างก็แค่อลิสครับผมที่จะเป็น skill โจมตีไร้ธาตุนะครับ cooldown 15 วินะครับผม เรามาต่อกันที่สัตว์เลี้ยงสีทองกันนะครับ
ในตอนนี้สัตว์เลี้ยงสีทองนะครับผมยังมีแค่เอ็ดการ์ตัวเดียวนะครับ skill ของเอ็ดการ์นะครับเมื่อพลังชีวิตของเจ้าของต่ำกว่า 30%นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังโจมตีเวทให้กับเจ้าของครับและเมื่อเอ็ดการ์เข้าสู่การต่อสู้นะครับผมเอ็ดการ์ก็จะเพิ่มพลังโจมตีความเร็วโจมตีและเลือดให้กับตัวเองด้วยครับ ส่วนเรื่องการใช้งานนะครับผม ก็จะมี 2 ประเภทนะครับ ก็จะเป็น สาย damage กับสายป้องกันนะครับผม สาย damage ตอนนี้ก็จะมีแค่อลิสกับเอ็ดการ์นะครับผมที่จะช่วยเราทำ damage ได้ ส่วนสายป้องกันก็ตามธาตุเลยครับผมเวลาเราไปตีตัวอะไรหรือตีบอสอะไรแล้วก็เอาสัตว์พวกนั้นไปนะครับ ในส่วนของการอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับผม สัตว์เลี้ยงก็จะสามารถอัพได้ 10 ขั้นนะครับผม โดยจะใช้ผลไม้สีชมพูอันนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ที่ร้านค้ารายวันเลยนะครับผม มีทั้งแบบใช้เพชรและแบบใช้เงินนะครับผม ถ้าแบบใช้เงินก็จะจำกัดอยู่ที่วันละ 50 ชิ้นนะครับ นานๆทีผมจะ drop ของแดงจากดันสัตว์นะครับ หลังจากลงดันกันเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาเปิดกล่องกันนะครับ ว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงหรือเปล่า มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผม โบลิ่ง วิธีการของเกมนี้ก็แค่กดนะครับผม แล้วก็สุ่มไปนะครับ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ นี่ก็ได้มานะครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่าให้ไปไล่จับนะครับ จริงๆก็แค่มาหมุนเฉยๆนะครับ มาดูตัวที่2ก็เฟลไปนะครับผม แล้วลูกหมูเราจะได้ไหม อันนี้ก็เฟลอีกแล้วนะครับ อันสุดท้ายมาต่อกัน เฟลหมดเลยนะครับผม โคตรแย่นะครับ